สวัสดีท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับชายชุดนอนอีกแล้ว แล้ววันนี้ท่านผู้ชมขออภัยด้วยที่มาในร่างนี้ ร่างชุดนอนจริงๆเนี่ยนะมันก็ต้องอยู่ในชุดนอนแหละครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะใส่แค่2ชุดคือชุดนอนกับชุดนักเรียนสวัสดีวันเสาร์ครับจริงๆวันที่ผมถ่ายเนี่ยเป็นวันพฤหัสแต่ว่าที่วันเสาร์ไงนั่นแหละครับช่างมันเถอะเรื่องนั้นก็จริงๆเนี่ยผมเพิ่งเห็นว่าคลิปวิดีโอที่ผมลงไปล่าสุดเนี่ยนะครับคลิป อะไรวะนึกออกแล้วคลิปรีวิวไทยเดนมาร์กครับผมลงไปผมเพิ่งเห็นว่าผมลงไป3อาทิตย์แล้วผมเพิ่งเห็นว่าผมไม่ได้ลงคลิปมา3อาทิตย์แล้วเว้ย ซึ่ง3อาทิตย์เนี่ยอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือ เนี่ยวันที่ผมกำลังลงคลิปอะถ้าผมไม่ลงมันจะเป็น4อาทิตย์มันคือ1เดือน1เดือนที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยเว้ยท่านผู้ชมซึ่ง background แบบ เนี่ย ผมก็ไม่อยากจะโม้นะท่านผู้ชมว่าผมเพิ่งคิด background นี้ได้เมื่อกี้มันยอดเยี่ยมซะเหลือเกินนะท่านผู้ชมต่อไปนี้ผมขอเรียกทุกคนแล้วกันนะเรียกท่านผู้ชมมันดูห่างเหินเกินไปนะทุกคนก็ในฐานะที่ทุกคนรู้นะว่าผมเป็นเด็กอายุประมาณ 15-16 ซึ่งเพิ่งเริ่มขึ้นม.ปลายกันมาชีวิตม.ต้นกับชีวิตม.ปลายเนี่ยมันเหมือนกับ ฟ้ากับเหวเลยคือทุกคนเป็นไหมคือในวัยเด็กอย่างวัยอนุบาลอะไรเงี้ยผมว่าเด็กส่วนใหญ่ทุกคนต้องเป็นแหละคืออยากโตเป็นผู้ใหญ่ถูกป่ะคือเด็กในวัยอนุบาลอ่ะคือจะมองว่าผู้ใหญ่โตแบบโตแบบเขาเรียกว่าโตแล้วดูเก่งอ่ะเด็กเขาก็จะมองว่าแบบเฮ้ยเป็นผู้ใหญ่มันดูเท่ว่ะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญผมเชื่อว่าเด็กทุกคนต้องเป็นก็คือเด็กทุกคนไม่อยากไปโรงเรียนเว้ยและเขาก็เห็นว่าผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่ต้องไปโรงเรียนไงคือไปทำงานก็ไม่คิดว่าอะไรจะเหนื่อยขนาดนั้นนะคือตอนเด็กๆผมคิดแบบนั้นนะพอผมโตขึ้นมาเนี่ยโตขึ้นมาตอนประถมเนี่ยนะผมก็ยังรู้สึกว่าการเรียนตรงนั้นมันหนักหน่วงมากเลยนะสำหรับเด็กประถมอะคือแบบป.1 ป.2 ป.3 ก็ไม่คิดอะไรผมก็แบบไปโรงเรียนอะไรเงี้ยพอขึ้นป.4 ป.5 ป.6 อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มหนักขึ้นใช่ไหมผมก็รู้สึกแบบอยากเลิกเรียนละ มันไม่ไหวจริงๆแต่ว่าผมก็ผ่านมาได้นะช่วงนั้นอะจนถึงม.ต้นแบบผมก็ย้อนกลับไปมองตัวเองเอ๊ะทำไมตอนนั้นเราถึงอยากโตพอเริ่มขึ้นมาม.ต้นเนี่ยงานก็เริ่มเยอะขึ้นนะใช่ไหมเพราะว่าเราโตขึ้นแล้วอะคือมันเป็นเด็กที่โตแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วอะง่ายๆเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะเนาะทีนี้พอขึ้นม.ปลายหนักหน่วงกว่าเดิมอีกว่าท่านผู้ชมเนี่ยที่เห็นผมไม่ลงคลิปไม่3อาทิตย์ที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่าผมพยายามเคลียร์งานที่โรงเรียนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วเนาะก็ช่วงเดือนพฤศจิกาอะไรประมาณนี้นะคือต้องเข้าใจว่าเด็กไทยเนี่ยเขาก็เรียนแบบอาทิตย์หนึ่งก็เรียนแบบ10กว่าวิชาอะไรเงี้ยยิ่งม.ปลายด้วยก็เรียนแบบคณิตเคมีชีวะฟิสิกส์ผมเรียนสายวิทย์คณิตไงทุกวิชามันถาโถมกันสั่งงานแล้วอย่างลองคิดดูนะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งผมเรียนประมาณถ้าตีเป็นวิชาเนี่ยผมเรียนประมาณ 7-8 วิชาแล้วทุกคนลองคิดดูว่าถ้าใน1วิชาสั่งการบ้าน1งานเท่ากับวันนั้นเนี่ยนะผมจะมีงานทั้งหมด 7-8 วิชาเลยเว้ยเท่ากับว่างานโคตรเยอะในวันหนึ่งแล้วถ้าแบบ7วิชานั้นสั่งให้ส่งพรุ่งนี้เท่ากับว่าผมมีเวลา1คืนในการปั่นงาน7วิชานั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกผมก็แบบ ทำไปทำงานไปเรื่อยๆทำทำทำจนผมแบบไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปตัดต่อแล้วนะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะผมก็มีงานค้างอยู่อีกเพียบเลยแต่ว่าผมก็ต้องมาอัดคลิปนะเพราะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของผมอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำไงคือในเมื่อเราโตขึ้นเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบ้านเรื่องเรียนเรื่องสอบมันทำให้ผมลงคลิปช้าสักนิดนึงแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดือนพฤศจิกาเนี่ยคือเดือนที่ผมสอบเสร็จแล้วประมาณช่วงอาทิตย์ที่2ประมาณวันที่13เนี่ยผมจะสอบเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ13จนถึงเดือนธันวาเนี่ยผมจะว่างว่างแบบว่างมั้งซึ่งเดือนพฤศจิกาเนี่ยที่แน่ครับมีงานจับมือเย้ ใช่ทุกคน CHIVOM นะครับหรือว่าแก๊งของผมยกเว้นบอสกับอองบอสไปแข่งกีฬานะครับเลยไม่ได้ไปงานจับมือด้วยส่วนอ๋องเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะไปแค่วันเดียวไม่แน่ใจว่าเป็น28หรือ29แต่ว่ามีผมมีแกมมีเน3คนนี้ใน CHIVOM ที่ไป2วันนะครับก็ไปเจอกันได้แน่นอนครับ งานจับมือจะมี vlog แน่นอนเป็น vlog ของทั้ง2วันเลยแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าการทำ vlog ในการไปงานจับมือครั้งเนี้ยผมอาจจะไม่ได้ทำแบบเป็นทางการหรือว่าตัดต่อดีเวอร์วังอะไรมากเพราะว่าผมตั้งใจจะเก็บไว้เป็นความทรงจำจริงๆนะครับคือเป็น memory ในช่องของผมอะคือทุกคนก็รู้ใช่ไหมพอมันมีโควิดใช่ปะงานจับมืองานอีเวนต์หรือว่ากิจกรรมอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันหายไปเลยโดยที่เราไม่รู้ว่าไอ้โควิดเนี่ยมันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะถ่ายความทรงจำในเขาเรียกว่าบรรยากาศงานจับมือที่ไบเทคเอาไว้อีกนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้อีกว่าครั้งหน้าเขาจะจัดอีกในไบเทคอีกไหมเพราะว่าอย่างงาน HT High Nation นะครับเขาก็ไปจัดที่ Union Mall แล้วใช่ไหม Union Hall หรือ Union Mall ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็ไปจัดแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาจัดไบเทคนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดไบเทคอีกเมื่อไหร่หรือเขาอาจจะไม่จัดแล้วผมก็จะแบบบันทึกเป็นบรรยากาศว่าเอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมาอย่างนี้นะอย่างนี้นะซึ่งไอ้ vlog งานจับมือครั้งที่แล้วอ่ะที่ผมลงไปตรงเนี้ยตอนนั้นผมมีธุระจริงๆผมก็เลยถ่ายมาได้แค่ช่วงสั้นจำได้ว่าตอนนั้นผมไปถึงไบเทคประมาณ 7 โมงเช้านะคืองานยังไม่เริ่มอะไรเงี้ย เสร็จแล้วผมกลับประมาณเที่ยงแต่ครั้งนี้ผมอยู่ได้ทั้งวันแล้วก็2วันแล้วคือผมจะแบบบันทึกยาวๆแบบเป็น memory ยาวๆไปเลยโดยใช้กล้องตัวนี้แหละครับ ก็นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับอาทิตย์หน้าผมไม่การันตีนะว่ามีคลิปลงหรือเปล่าสำหรับใครที่ชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะครับแล้วก็ไปกด follow IG ผมได้ที่ตรงไหนดีอะตรงนี้โล่งดีตรงนี้แล้วก็ IG CHIVOM ตรงนี้นะครับโอเคนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย ว้าว transition เป็น transition มือปิดแบบยอดนิยมฮิต ว้าวอ๋อจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะจะปิดแล้วนะจะปิดแล้ว ว้าว เป็นไงฮ่าดีใช่ปะโอเคบ๊ายบาย